สวัสดีครับสำหรับผลงานของเราเราไม่ได้เจอกันมานานนะฮะ1
มาไหม
อาทิตย์เต็มๆสำหรับวันนี้ด้วยประกาศ ภาวะฉุกเฉินของสขปนะฮะสมาคมขี้เหล้าหลวงปากห้วยไม่ท้อนะทำให้มารวมตัวกันวันนี้ก็บันทึกอีกหนึ่งคลิปนะฮะสำหรับ Roomไม่เต็มบาทเราที่ต้นปาล์มเทเลสนะสำหรับบทเพลงเก่าๆของวงไฟนะฮะ
ได้เลยนะ ได้เลยนะ ทำได้เลย
ซึ่งนักร้องนำของเราคนเดิมเหมือนกันฮะโผกฮะตบมือให้โผกหน่อยเด้อ มอบเพลงนี้ให้กับเพื่อนๆนะฮะ one two three four one two three four.
เธอไม่อยากอยู่กับฉันจริงๆยินยอมทุกสิ่งที่เธอทิ้งไป ฉันขอแค่เพียงให้เวลาหน่อยได้ไหม อยากเล่านิทานให้ฟัง ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง ไปเจองูเห่ากำลังใกล้ตาย สงสารก็เลยเก็บเอาเลี้ยงโดยไม่รู้สุดท้ายจะเป็นอย่างไร ขอรัด คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างและสุดท้ายเจ้านะชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดายก็ต้องตายด้วยพิษงู นิทานมันบอกให้ยอมรับความจริง ว่ามีบางสิ่งมีคนไว้ใจ อะไรบางอย่างให้ทำดีสักแค่ไหน ไม่เชื่อไม่รับไม่ฟัง คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดี ด้วยความที่เขาไว้ใจ น่าเสียดายกับต้องตายด้วยพิษงู กินเหล้ามาแม่สักนิดหน่อยนึง นิทานมันบอกให้ยอมรับความจริง มันมีบางสิ่งที่ไม่ควรไว้ใจ อะไรบางอย่างให้ทำดีสักแค่ไหน ไม่เชื่อไม่รับไม่ฟัง คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดายต้องตายด้วยพิษ
คอยดูแลด้วยความจริงใจ
ห่วงใยและคอยให้ความรัก
เป็นกังวล
ว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่าง
แต่สุดท้ายชาวนา
ผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดาย
เสียดาย
กับต้องตาย ด้วยฝีมือ
นะครับ อาจจะมั่วไปนิดนึงฮะ แต่วันนี้ก็ทำด้วยใจนะสำหรับ Featuring by โพงฮะ ขอบคุณครับ